ค่ะ เดินทางเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศล้างน้ำรถเนาะค่ะรถเร็วแห้งเนาะค่ะ ไป สวัสดีจ้า พบกับสองเสียน้องเลี้ยง Channel เนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ได้เวลาน้องวัวน้องควายออกคอกแล้วไปไปเร็ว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  ค่ะ สายคือเก่าค่ะ ไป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  ค่ะ วันนี้เป็นมือที่ห่อนแห้งเนาะค่ะเนาะ สาวๆอากาศก็คือสีดีอยู่แต่ว่าสายๆมากลับห่อนเนาะค่ะ มื้อเช้าก็ลมมีวีเหมือนอากาศจะเย็นเนาะค่ะเนาะ แต่สายๆมากับหอนแห้งเนาะค่ะเนาะ ไปโตไปเร็ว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  แต่แหววของเรา ไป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  มาหน่อยเร็ว หุ่นไวในสักหน่อยนะคะเนาะ ค่ะ เดินทางเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศล้างน้ำรถเนาะค่ะรถเร็วแห้งเนาะค่ะ ไป น้ำในทางกับบ่มีแล้วเนาะค่ะเนาะ แห้งเร็วแห้งเนาะค่ะเนาะ ค่ะไปแต่แววเร็วเร็วเร็ว น้องวัวกับของเรา เร็วแห้งค่ะน้องวัวของเราย่างกับประทันเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ น้ำแห้งเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ แล้วแต่น้ำค้าง ในเป็นหล่องเป็นหยังในถนนหนทางเขาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าน้ำที่เพิ่น เคยท่วมแล้วเพิ่น หายไปหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะค่ะ หายไปหมดแล้ว น้ำลง หน้าลงยังไปหมดแล้วรถแห้งเนาะค่ะเนาะรถยังรวดเร็วเนาะจ้ะ ค่ะ น้องวัวของเฮากับฝ่าวนะคะเนาะ ลุงบัตรเอาหญ้าไปไว้สวนให้เพิ่นแล้วนะคะเนาะ ค่ะไปแต่แวว นี่ค่ะ แต่แววในสวนเป็น น้ำขี้ตมมากมากนะคะนอนตม ค่ะเพิ่นถ่วมบ่เดินนะคะเนาะก็เลยบ่ได้สร้างความเสียหายให้เขาจะ เท่าใดเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ ไปไปไป เร็วเร็ว ไปแจ๋วไปเร็วเร็วเขา ย่างบ่ทันกันน้องวัวน้องควายนะคะเนาะนี่ค่ะ กะสิมีทอแล้วค่ะเนาะเขากะ แตกแต่เก่าอยู่แล้วเนาะค่ะเพิ่นกะ เอาไม้มาไว้เนาะค่ะเนาะคนสิได้ฮู้เนาะค่ะเนาะว่ามีทอเนาะค่ะ แต่ค่ะสิได้บ่อ่า ตกเนาะค่ะเนาะค่ะก็เลยเอาไม้มาค้ำไว้เนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นต้นไม้เนาะค่ะเนาะ น้ำก็ลดลงไปใน นาเบิดแล้วค่ะนี่ค่ะ น้ำในนาก็เหลือประมาณนี้นะคะเนาะนี่ค่ะ เหลือหน่อยแล้วนะคะเนาะค่ะกันฝนบ่บ่มากะ สิได้แห้งเร็วนะคะเนาะนี่ก็ฝนก็บ่ตกมาหลายมื้อเป็นอาทิตย์แล้วนะจ๊ะ น้ำเพิ่นก็เลยลดเร็วนะคะ วันนี้แต้วแววคือบ่ไรอ่างัวหน่อยเนาะปกติเพิ่นสิไล่หยอกเขานะคะเนาะ มื้อนี้ ย่างเป็นระเบียบเลยมื้อนี้ มื้อแต้วแวว บ่ไล่หยอกเขานะคะเนาะ ไปของ น้องม้าของเฮานะคะเนาะ ไปไหนไปด้วยนะจ๊ะไป น้องวัวของเฮาเฝ้าอย่างคักเนาะค่ะ ย่างนะเพิ่นกระแถบสิบ่ทันเนาะค่ะน้องวัวของเฮา เพิ่นย่างเร็วนะคะเนาะ ไปแล้ว ค่ะผู้บ่าวโตโตเพิ่นก็สิไปกินน้ำอยู่นี่ซุมื้อเนาะค่ะเนาะ ค่ะอยู่ห้วยเนาะค่ะนี่ค่ะ กินไปโตกินไปนี่กินอิ่มมาเนาะนี่เนาะ ค่ะไปไป เอามาหน่อยเร็วๆตาแววมา ไปเจ้าหน่อยก็ย่างสายแน่ น้องงัวก็ไปหอยไก่ละป้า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  นี่ค่ะน้ำห้วยก็ลดลงไปหลายเนาะค่ะนี่ค่ะ เหลือแต่ร่องรอย น้ำที่ขึ้นไหลออกมาเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ ก็วันนี้ก็ ช่วงเช้ากระแดดแห้งนะคะเนาะนี่สายๆมาแดดแดดเริ่มหุบแล้วนะคะ บรรยากาศก็มีลมค่ะ เย็นเย็นเย็นเนาะค่ะเนาะค่ะ ลมแห้งๆคือจะเป็นหนาวแล้วล่ะเนาะค่ะ บางส่วนก็เกือบหอดสวนเขาแล้วเนาะงัวเนาะค่ะ เปล่าลายเนาะค่ะ เดี๋ยวหูยาวเป็น ตัวนำทีมเนาะค่ะเนาะ ว่าเร็วแห้งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้องงัวเขาเขาเริ่มแล่นแล้วนะคะเนาะแต่หอดสวนเนาะค่ะเนาะ บางสวนก็หอดไปแล้วนะคะ แก้วแววก็เหมือนกันนะคะเนาะแล้วไก่หอดไปกับสิแลนคือกันเนาะค่ะเนาะ แล่นหากองหญ้าเนาะค่ะ แก้วแวว แก้วแววสิแลนมา อืม น้องวัวก็หอดแล้ววิธีเรียบร้อยนะคะ เหลือสองสามตัว ยางสามบ่ทันหมูนะคะเนาะน่า เดี๋ยวเจ้าพาเรียนแล้วตามโดยแต้วแวว ไปแล้ว ค่ะ ไกลๆหอดนี่เพิ่นสิฟ้าวคักเนาะค่ะ ลุงบัตรก็ไปหาหยามาเตรียมใหม่ขึ้นแล้วนะคะเนาะ ก็เลยเดี๋ยวขึ้นออกมาเนาะค่ะ หากินหยาเนาะค่ะเนาะกินแล้วพักผ่อนพักผ่อนแล้วก็ ค่อยกลับขอกก็ค่ะ อ้าวประจำที่ ค่ะกองไฟกองมันเนาะค่ะเนาะ ควายของเฮานี่ค่ะน้ำหอยค่ะรถแห้งร้ายแล้วเนาะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ แล้วเอาปกมากินกระเอื่อยเพิ่นคือเก่าละค่ะ ส่วนน้องวัวของเฮาเนี่ยนะคะเนาะนี่ค่ะ ประจำทีนะคะเนาะค่ะ กะสุมไฟเพิ่นเนาะค่ะเนาะกะ น้ำกะลายเนาะค่ะเนาะพวกยุงพวก เหลือบกะลายเนาะค่ะเนาะกะสุมกองไฟไว้ เพิ่นกะบ่ค่อยมียุงมีเหลือบมาตอมเพิ่นเนาะจ้ะเนาะค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่ง เขาเฮาสักน้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะว่าน้ำบกเราเป็นจังไรแหน่เนาะจ้ะเนาะค่ะ ค่ะไปกันจ้า ค่ะนี่คือบรรยากาศหน้าเขาของเฮาค่ะหลังหลังน้ำลดเนาะค่ะเนาะค่ะเห็นกระแทหน้ากันเบิดแล้วเนาะค่ะนี่ค่ะ เขาของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะหลังน้ำลดเนาะค่ะเขากะ ไปถือน้ำถือหยังเนาะค่ะเนาะกะว่ากัน นี่ค่ะ กะใส่ได้เนาะค่ะเนาะเขาของเฮาค่ะน้ำเพิ่นท่วมปีนี้ท่วมพอดีเนาะค่ะเนาะบ่ได้ท่วมเสียหายเนาะค่ะเนาะ ท่วมพอประมาณหนึ่งเนาะค่ะ ท่วมเขาเฮาใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นก็อยู่บ่โดนน้ำเนาะค่ะเพิ่นอยู่ อ่าแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บ่ถึงอาทิตย์เนาะค่ะเพิ่นก็ ลดอย่างรวดเร็วเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะบรรยากาศหน้าเขาของเฮาค่ะ อันนี้คือหน้าห้วยเนาะค่ะเนาะหน้าที่เฮาเลี้ยงน้องวัวน้องควายเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ เขาก็ถือว่าใส่ได้เนาะค่ะเนาะปีนี้เนาะค่ะ ในรอบหลายปีคือกันค่ะหน้าของเฮาค่ะเป็นน้ำท่วมเนาะค่ะเนาะก็สิ เสียหายมาหลายปีแล้วเนาะค่ะเนาะบ่ได้เขาเนาะค่ะ แต่มาปีนี้ค่ะก็คือสีทรง ดีอยู่นะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ ผ่านเนาะค่ะปีนี้เนาะค่ะ เพิ่นคือสิบ่มาแล้วเนาะน้ำเนาะค่ะเนาะมันปลายฝนแล้วเนาะจ๊ะนี่ค่ะ ปกตินี่ค่ะ แถบสิบ่อยากลงมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่า น้ำท่วมแล้วก็เปื่อยเบิดค่ะส่วนหนึ่งก็หอยเชอรี่เนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะปีนี้ก็ เพิ่นมาสาน้ำเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาถ่วมเร็วก็ไปเร็วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อยากมาแต่ต้นแหละเนาะค่ะเนาะก็ตั้งแต่วานเนาะค่ะ เขาก็ออกบ่ค่อยดีแน่ยังแน่เพิ่นแรงเนาะจ้ะเนาะก็ มาปลายๆค่ะ ก็เพิ่นก็ดีกะ แม่กะรู้สึกกะ ดีใจเนาะค่ะเนาะที่ว่าเฮาได้เห็นเขาเห็นน้ำเฮาเนาะค่ะนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะพามาเบิ่งเขาเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ หลังจากเอาน้องวัวน้องควายลงมาเนาะค่ะ ให้เพิ่นกินหญ้าเนาะค่ะเนาะโอ้อยู่ข้างบนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะลุงบัตรก็มาแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะก็เฮาขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะค่ะก่อนจบคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้ะให้ช่องของเฮาค่ะ พุทธเกษตรHomdin Channel ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ไปเนาะจ้ะเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ